ทีนี้แล้วก็มีคำถามก็คือเขา ถามประมาณว่าแบบรีตัวที่ fam เลยได้ไหมเพราะว่าผมเอาเงินคืนไปแล้วผมบอกรีไปเลยเพราะว่าผมไม่ได้คิดจะไปเล่นอยู่แล้วผมไปเพราะไปช่วย story ผมก็บอกว่ารีไปเลย รีให้หมดเลยของดูไว้โอเวอร์ ATR ทุกคนที่ไปเล่นนะตรงนั้นรีแม่งทิ้งไปให้หมด นะจะอธิบายให้ฟังนะครับเขาก็ถามผมตรงๆว่าขอโทษแล้วก็บอกว่าแบบจะกลับมาคุยกันได้ผมพูดตรงๆว่าผมขอไม่รับละกัน อันนี้ไม่ใช่ว่าผมอีโก้หรือว่าผมทะนงเฮียอะไรไม่ใช่นะไม่ใช่แบบนั้นนะแต่ ผมว่ามันยังไวไปหน่อยอะ โอเคเขาอาจจะต้องคืนแค่ครึ่งเดียวนะ เพราะว่ามันเป็นของที่ถูกทำมาแล้วใช้ไปโอเคผมก็เข้าใจแต่ผมบอกว่ากับผมไม่ได้ เพราะเขาก็ยกตัวอย่างว่าของพี่บอยก็คือครึ่งเดียวของสไลด์ก็คือครึ่งเดียวแต่ผมบอกกับผมไม่ได้เพราะว่า พี่เรียกผมให้ผมไป ผมไปเพราะพี่เรียกให้ไป แล้ว story นี้พี่อยากให้ไปช่วยเล่น story ผมก็ไป แล้วปัญหาคือที่ผมเติมก็เพราะ story ที่พี่อยากจะให้ผมเล่นผมถึงไปเติมให้ โดยที่ไม่ได้หวังจะเอาคืนอยู่แล้วตั้งแต่แรกแต่พอมันเกิดเรื่องแบบนี้เราก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเราเหมือนกันก็เลยต้องเอาคืน
แล้วแทบตายสุดท้ายไอ้เจฟ
ผมก็พูดตรงๆว่าเนี่ยมันไม่ถูกต้องมันไม่แฟร์กับพวกผมเลยเพราะว่าผมโดนผลกระทบเต็มๆคนอื่นอาจจะโอเคทำมาแล้วถูกใช้ไปเล่นกับพี่ไปเรื่องของเขาผมไม่รู้เพราะผมไม่รู้ว่าเบื้องลึกของแต่ละคนที่มาเล่นกับเขาอะคืออะไรแต่ของผมคือผมถูกเรียกไปเล่นให้ไปช่วยผมก็ไปผมเลยบอกว่าผมต้องขอคืนเต็มจำนวนผมก็แจ้งแบบนี้โอเคพี่เอเขาก็เข้าใจเขาก็ก็ถูกต้องเขาก็เลยคืนผมเต็มจำนวนนะครับอันนี้แจ้งให้ทราบก่อนนะเพราะว่าผมก็มีบอกพวกน้องๆ
อุ้ย
Diamond Head หรือว่าไอ้ SMD หรือทุกคนแหละผมแจ้งในกลุ่มไปเรียบร้อยแล้วว่าผมได้คืนเต็มจำนวนนะแล้วผมก็บอกว่าของผมคือผมโดนผลกระทบเต็มๆผมถึงได้คืนเต็มจำนวน ประมาณนี้ นะครับแล้วก็เขาก็รับปากว่าจะคืนเต็มจำนวนนะครับคืนเต็มจำนวนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เงินเพราะว่าเขาขอเคลียร์
คือทีมตั้มอย่างปั่นเหรอไหนวะ ไหนทีมตั้มอ่ะ
วันที่ late สุดวันที่20ก็คือพรุ่งนี้
ผมติดตามมานี่ตั้มอ่ะ
นะครับคือพรุ่งนี้
เนี่ย
ของพี่เท่าไหร่ผมไม่เอาของผมคืนครับผมบอกว่าผมช่างมันของผมช่างมันบอกไปแล้วว่าช่างมัน
ตั้มโอคอนเนอร์ซีซั่น 2เงินประมูล อีเหี้ย
นะเพราะผมไปนั่งย้อนสลิปแล้วมัน
ไอ้เหี้ยตั้มโคตรปั่นโคตรจี้
มานั่งคิดไม่เอาเดี๋ยวช่างแม่งเถอะไปไม่ได้หนักหนาเท่าไหร่ช่างแม่งก็เลยบอกว่าช่างมันเอาคืนให้น้องพอเพราะว่าน้องๆมันหลายๆคนมันเดือดร้อน นะครับเพราะว่าปัญหาที่หลายๆคนหลายๆแก๊งที่โดนผลกระทบนี้อยากจะเอาคืนเขาก็พูดแบบเดียวกันคือเขาอยากเอาคืนให้น้องๆกันของตัวเองอ่ะไม่ได้ไม่เป็นไรแต่อยากได้ของน้องคืน
1,000พี่ตอนซื้อต่อครับ
เพราะว่าคนดูจะรู้อยู่ที่มันมีช่วงปัญหาที่สตรีมเมอร์อาชีพสตรีมเมอร์มันมีปัญหาของการ stream คือ ตอนนั้นนีโม่เจ๊ง นะอันนั้นตอนนีโม่เจ๊งถอดสัญญาสตรีมเมอร์หมดนะครับตอนนั้นเฟซบุ๊กถอดสัญญาบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายคนที่เขาสตรีมเมอร์หลายคนที่บางคนน่ะเลิกจากการทำงานมาเพื่อจะทุ่มกับ stream แล้วบวกกับโดนถอดสัญญากลางคันนะครับที่มันมีช่วงปัญหาที่คุณผู้ชมทราบกันดีเกี่ยวกับวงการ stream นะครับที่ว่าเขา ต้องเร่งยอดคนดูกันหรือว่าต้องหา story อะไรใหญ่ๆเล่นเพื่อจะให้คนดูมันมาได้แล้วไปขอสัญญากับทาง แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลยแล้วกันผมไม่ต้องพูดชื่อแล้วกันเอาเป็นว่าทุกแพลตฟอร์ม นะครับก็เลยทำให้หลายๆแก๊งเนี่ยเขาอยากได้เงินคืนเพราะว่าบางคนลาพักงานมาเล่นบ้างเพื่อจะเอาหวังสัญญา stream บางคนยอม ลงทุนตรงนี้เพื่อจะแบบเอ้ยได้สัญญา stream อะไรประมาณนี้ นะครับ อะไรประมาณนี้ นะครับแจ้งให้ทราบก่อนนะครับนี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมหลาย ๆ แก๊งณวันนี้ถึงอยากขอคืน เพราะว่าบางคนเขาควักเนื้อออกมาเติมเลยแบบเพื่อหวังว่าจะต้องได้สัญญา stream นะแต่สุดท้ายพอมันกลายไม่ได้แล้วบวกกับว่าพอมันมีเรื่องของความไม่แฟร์เกิดขึ้น ความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นเขาก็เลยอยากได้เงินเขาคืน เท่านั้นเอง นะครับทุกแก๊งเลยมาขอเรียกคืนพร้อมกันหมดแล้วหลาย ๆ แก๊งก็โดนผลกระทบใกล้ ๆ กันนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ที่บอกว่าของผมเนี่ยจะรู้ว่าได้เงินหรือไม่ได้เงินก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้
วันนี้หมึกมาไหมครับไม่มาครับวันนี้หมึกไม่มาไอ้หมึกลา
เพราะว่าเขาขอ late สุดเป็นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ late สุดๆเลยคือพรุ่งนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันไปว่ายังไง ผมก็เลยบอกโพสต์ในกลุ่มบอกคุณผู้ชมไปว่าโอเค ผมเคลียร์แล้วนะอย่างที่บอกว่าเคลียร์แล้ว 90%ผมใช้คำว่า 90%แล้วกันหลังจากได้เงินคืนนะโอเคคือ 100%แล้ว แล้วก็ถามผมตรงๆเลยว่าโอเค มันยังจะมีคลิปเสียงมีปัญหากันอีกไหมผมก็พูดตรงๆว่าโอเค ถ้าผมเอาเงินคืนให้น้องได้ ก็จบไป ก็ถือว่าโอเค ผมก็จะไม่ไปอะไรกับพี่อยู่แล้ว เพราะว่าแค่อยากจะเอาเงินคืนให้น้องเท่านั้นจบแค่นี้ ใช่ครับ ส่วนของพวกน้องๆที่ตามเรื่องกันอยู่ก็แต่ละเคสก็จะมีแตกต่างกันไปเอาไว้ไปถามเจ้าตัวเองดีกว่านะครับเป็นส่วนของน้องๆไปถามเจ้าตัวเขาเองดีกว่านะครับว่าแบบของใครได้คืนไหมได้คืนเท่าไหร่ของเต๋า CG เป็นยังไงไปถามเจ้าตัวเอง ผมใช้คำว่าไปถามเจ้าตัวเองดีกว่าเนาะว่าผมมาเล่าแทนเขามันก็อาจจะ เดี๋ยวจะไม่ละเอียดเท่าที่เขาคุยเพราะว่าเมื่อคืนนะพอผมเคลียร์ของผมจบปุ๊บ
เออแล้วพี่ม็อกอะพี่ม็อกไม่เอาคืนเหรอพี่ม็อก
ผมก็ลงมาบอกของเขาว่าให้พวกเขาพูดให้หมดนะ
พี่ม็อกพี่ไม่เอาคืนเหรอพี่
ว่าผู้ใหญ่อยู่ผู้ใหญ่รอเป็นกลางให้อยู่ให้คุยให้หมดคุยให้เคลียร์ ใครติดอะไรตรงไหนมีปัญหายังไงต้องเงินคืนตรงไหน ให้เคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วผมก็ออกเลย นะครับผมก็ออกเลยนะครับ มีคลิปเสียงอะไรเหลือครับพี่พอแล้วน้องพอแล้วครับพอแล้ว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  นะครับอ่ะทีนี้แล้วก็มีคำถามก็คือเขา ถามประมาณว่าแบบรีตัวที่แฟมเลยได้ไหมเพราะว่าผมเอาเงินคืนไปแล้วผมบอกรีไปเลยเพราะว่าผมไม่ได้คิดจะไปเล่นอยู่แล้วผมไปเพราะไปช่วย story ผมก็บอกว่ารีไปเลย รีให้หมดเลยของดูไว้โอเวอร์ ATR ทุกคนที่ไปเล่นนะตรงนั้นรีแม่งทิ้งไปให้หมด ถือว่าก็เหมือนคืนของให้เซิร์ฟเขาไปก็รีทิ้งไปให้หมดนะครับไม่คิดจะไปอยู่แล้วก็ให้รีก็ตามนั้นครับก็รีตัวไปทั้งหมดนะครับ ด่าไม่ต้องเปิดซับหมดก็ได้ครับเผื่อเอาอยากจะคุยอะไรจะศาสตร์อะไรก็เอามาทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดพรุ่งนี้ผมได้เงินคืนผมก็จะมาบอกออก stream ให้รู้ว่าโอเคผมได้เงินคืนแล้วนะ ครับ ประมาณนั้น อ่ะ จะถามก็ว่ามาใครสงสัยอะไรอีกก็เอามาเอาขอแบบว่าขอเป็นคำถามที่แบบถูกกลั่นกรองมาแล้วนะ
นี่ไงใน TS ไงคำถามน้องเทนน่ะ
เออคุณ
ยังไงครับแล้วน้องเทนครับยังไงน้องเทนยังไงครับ
เออ คุณคิดยังไงกับนโยบายข้อที่เกี่ยวกับอาจจะเพิ่มงบให้ power 5,000 5,000 ล้านครับ
ก็ถามว่ามาว่าที่เพิ่มให้จาก500ล้านเป็น5,000ล้านใช่ไหมครับเกี่ยวกับว่าเรียกว่าไงเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับความสร้างสรรค์
ครับ ซอฟต์พาวเวอร์ใช่ครับ
ใช่ใช่ผมก็รู้สึกว่าดีครับดีเพราะว่าอย่างน้อยเราจะได้เห็นวงการอีสปอร์ตเราเติบโตมากยิ่งขึ้นแล้วก็ผมก็หวังว่าแบบ สตรีมเมอร์อย่างคุณเทนเนี่ยจะได้กลับมา stream เพราะว่าเห็นว่าช่วงที่แบบว่าคุณไปเปลี่ยน
คือพิธาคุณพิธา
คุณถอยออกไปเปลี่ยนน้ำพระแบบเต็มตัวนี่เข้าใจได้เพราะว่าคุณก็แบบรู้สึกว่าเอ้ย stream แล้วสัญญาเราก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจว่าเราต้องไปเปลี่ยนน้ำพระแบบเต็มรูปแบบด้วยอะไรเงี้ยก็หวังว่าจะได้เห็นสตรีมเมอร์หลายคนกลับมามีอาชีพที่มั่นคงครับ นะฮะ
แล้วมีแนวคิดยังไงบ้างครับว่าที่เขาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ตอนแรกตอนนี้มันมีปัญหาอยู่แล้วแล้วตอนแรกคุณจะเข้าไปเปลี่ยนระบบของทหาร
ครับผม
จะทำให้ยังไงให้มันมีเหตุการณ์นองเลือดน้อยลงครับ
ผมคิดว่าผมจะพยายามลดรณรงค์ครับให้คนไม่กินเลือดเพราะว่าปัญหาที่มีเรื่องของการนองเลือดเนี่ยเพราะคนชอบทานเลือดกันอย่างพวกต้มเลือดหมูก็จะใส่เป็นพวกเลือดลงไปอะไรอย่างเงี้ยผมคิด
โคตรปั่นอ่ะ เพื่อนขอ setting หน่อย setting อะไรวะเพื่อน
อ้าวถ้าอย่างนี้ก๋วยจั๊บก็ต้องเอาเลือดออกเหรอครับหรือว่ายังไงก๋วยจั๊บตอนนี้พอมี
ว่า ครับผม อย่างพวกอย่างต้มเลือดหมูเนี่ยผมจะตัดเลือดทิ้งก่อนเลยแล้วก็ก๋วยจั๊บตัดเลือดออก
โคตรปั่น
นะครับข้าวขาหมูอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยถ้าอะไรที่มันเป็นเลือดผมก็จะเอาออกหมดเพื่อว่าอย่างน้อยมันจะลดเรื่องของการที่จะเอาเลือดมานองกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ฮะ ผมคิดไว้นะนี่เป็นนโยบายของผมนะใช่ครับ
ว่าเข้าเรื่องดีกว่า
อันนี้เข้าเรื่องเต็มๆนะฮะอันนี้ไม่มึงไม่ได้เอาสาระอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ถามที่ถามก็ไม่ได้เอาสาระอยู่แล้ว
อ่า มีคอมเมนต์ว่าเอาตรงๆสรุปเป็นพี่น้องกันไหมครับยังร่วมงานกันได้ไหมขอถามนะครับ
ครับผม อันนี้ก็ผมก็ชัดเจนนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเขาก็มีคุยกับผมว่าเขาขอโทษ ก่อนจะจบนะก่อนจะจบนะครับก่อนจะจบเขาก็พูดกับผมตรงๆว่าเขาขอโทษอยากจะแบบกลับมาคุยกันได้ผมก็พูดกับเขาตรงๆไปเลยอาจจะฟังแล้วแรงหน่อยแต่ว่าผมมีเหตุผลนะจะอธิบายให้ฟังนะครับเขาก็ถามผมตรงๆว่าขอโทษแล้วก็บอกว่าแบบจะกลับมาคุยกันได้ผมพูดตรงๆว่าผมขอไม่รับละกัน อันนี้ไม่ใช่ว่าผมอีโก้หรือว่าผมทะนงเฮียอะไรไม่ใช่นะไม่ใช่แบบนั้นนะแต่ ผมว่ามันยังไวไปหน่อยอ่ะ ผมพูดตรงๆว่ามันยังไวไปหน่อยครับเพราะว่าผมพูดตรงๆว่าผมไม่รู้ว่า โอเคเขาขอโทษเข้าใจแหละว่าเขาขอโทษแต่ว่าผมก็ยังงงว่าแบบแล้วผมต้องทำตัวยังไงวะเรื่องมันเพิ่งเกิดแบบเนี้ย หมายถึงว่าผมเพิ่งจะได้แบบอย่างเงี้ยเจอกับตัวอย่างเงี้ยผมควรต้องทำตัวยังไงอันนี้ผมก็พูดตรงๆว่าผมขอยังไม่รับแล้วกัน เพราะว่าไว้ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่าว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆหรือว่าโอเคเขาสำนึกนะกับสิ่งที่เขาทำไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ผมก็พูดตรงๆว่าผมขอยังไม่รับนะก็ตรงๆ ใช่ครับก็เท่านั้น ใช่ครับให้เวลาก่อนดีกว่าเพราะว่ามันไวไป มันยังไวไปจริงครับยังไวไปผมว่าขอโทษแล้วจะให้กลับมามันปกติเลยมันก็คงไม่ได้ นะครับประมาณนั้นเพราะผมก็พูดกับเขาแล้วผมเสียความรู้สึก ใช่ประมาณนี้ครับประมาณนี้ จกมาขอโทษไหมครับไม่ครับไม่ได้อยู่ด้วยครับไม่ได้อยู่ในนั้นเลย นะครับไม่ได้อยู่ในนั้นเลยสักนิดเดียวไม่ได้อยู่เลยนะครับมีแค่ PS PS PX พี่พันธ์ ผมชาย แล้วก็พวกน้องๆที่โดนผลกระทบที่เข้ามา
ใครโทรหากูวะ
นะครับ ไม่ครับไม่ได้เข้ามาครับไม่ได้เข้ามาคุยอะไรสักนิด
ครับคอปว่าไง
พี่โบขอความรู้หน่อยครับแล้ววันเอ็กเบ็ดดีไหมครับอันนี้ความรู้ครับ
ใช่ไม่ได้เข้ามาขอโทษไม่ได้เข้ามาชี้แจงไม่ได้เข้ามาพูดเลยกับผมสักนิดเดียว
อ๋อ อ๋อ เอาฟังพี่นะครับ
ผมก็ตามนั้นผมก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วช่างมัน
เดี๋ยวคุยกันหลังบ้านครับ คืนนี้เดี๋ยวคุย
ไม่พี่อ่านไลน์เซนเจอร์หน่อยว่าเขาต้อง
อ่ะอะไรอีกว่ามา
ได้ถามไหมครับไอ้
ถามอะไรอะ
โอเคโอเคเดี๋ยว
สัตว์ก๊อฟ
โอเค
พี่บอกให้
ฮะ
เอาน้องโบ๊ทเหรอเมื่อกี้น้องโบ๊ทเหรอ
โอเค
น้องโบ๊ทครับเขาถามน้องโบ๊ทเลย
ไม่เพราะเมื่อคืนพอ
โอ้ยกูหาไม่ทันในเฮีย
เพราะเมื่อคืนน้องโบ๊ทพอน้องโบ๊ทรู้ว่าเอ้ยน้องโบ๊ทได้คืนน้องโบ๊ทบอกจะพาไปกินเนื้อย่างเลยอ่ะน้องโบ๊ทใช่ไหมน้องโบ๊ทอันนี้
สุกี้เลย
อ๋อสุกี้เลย
กูถามว่ามึงจะหนีไหม
พ่อใหญ่
นี่ นี่นี่นี่ตัวนี้มาแล้ว
ก็ทำอะไรกันน่ะ
ไม่ทำไรก็คุยเมื่อวานที่เข้าไปเรื่องเงินคืนแล้วแหละเรื่องเงินคืนทั้งหมด
ไอ้นี่ ก็ถาม
My friend
มีคำถามใหม่มาเลย
ครับผมครับครับ
แล้วไออ๋อนี่พอดีเขาถามพี่ก๊อฟ
ถามพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟตอบแล้ว
อะไร พี่ก๊อฟคุยอะไร
อันนี้พอดี
มันพี่ก๊อฟก็ต้องตอบ
กูจะไปล้างหน้า
ตอนแรก
แล้วอันนี้
แปรงฟัน
อันนี้พอดีมันเป็นปัญหากันแล้วตอนแรกที่เขาพี่ก๊อฟโพสต์ลงเพจว่าอยากเจอกับพี่เอครับ3-4จะแข่งอยู่ไหมครับ
โอ้เอาแข่งกันแบบยังไงดีอะ
อันนี้มันเป็นคำถามในแชทไอ้แบงค์
ไม่ต้องถามแข่งกันในเรื่องไหนดีกว่าแข่งในเรื่องไหน ถ้าแข่งเรื่องความเร็วอะกูเป็นรองแต่ถ้าแข่งเรื่องความซื่อตรง
พอแล้วไม่ต้องพูด
กูเป็นต่อเอาไอ้เหี้ยเอาไม่ให้กูเฉิดฉายแล้ว
พอแล้ว พอแล้วเพื่อน
ไม่ มันเพิ่งดู Fast มามันเพิ่งดู Fast มา
เพิ่งดูฟาสมา
โอ้ยไม่มีฟ้านะภาคเนี้ยแบบฟิวบอกเลย
เฮียนี่ก็เนาะ
อย่า spoil พี่ก๊อฟไอ้เหี้ย
ไม่ได้ spoil ไม่ได้ spoil เลย
เก็บไว้หลายรอบแล้วทุกเรื่องไอ้เหี้ย
spoil ตอนไหนเนี่ย spoil ตอนไหนเนี่ย
โคตรเชียว
โถ ไม่ spoil กูทุกเรื่อง
อันนี้คือจบแล้วเหรอนี่คือจบแล้วเหรอจบแล้วเหรอ
จะจบก็ตอบว่าพรุ่งนี้เพื่อนเราจะได้รู้ว่าที่เขาพูดจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาจะคืนเต็มจำนวนให้ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้เพราะว่าเขาขอคืนพรุ่งนี้เลทสุดคือพรุ่งนี้ ใช่ใช่ประมาณนี้ ใช่ก็รอดู
กูหาไม่ได้ว่ะพี่แบงค์ไม่ต้องหาไม่ต้องเอาแม่งเหอะ
หาไม่ได้ก็หาไม่ได้ก็ตามนั้นน่ะถ้ามึงหาไม่ได้ก็ตามนั้นเนาะ
ไม่ต้องเอาเหอะไอ้เหี้ยขี้เกียจละ
ก็หาไม่ได้ก็ตามนั้น
ไม่เขาบอกว่าเซิร์กว่ายังไงบ้างบอกว่าเราไม่ได้มีปัญหากับเซิร์ก
ใช่ผมไม่ได้มีปัญหากับน้องเซิร์กนะอันนี้ชี้แจงก่อนว่าผมไม่ได้มีปัญหากับน้องเซิร์กแต่วันนั้นแชทมาปั่นผมไม่รู้ว่าเป็นมือที่3หรือเปล่านะที่จะต้องการมาปั่นเรื่องนี้ให้แบบทะเลาะกัน
ไม่เราไม่มีปัญหาใครทั้งนั้นแหละมีปัญหามึงอะไอ้เหี้ย มึงอะไอ้เหี้ยพวกปรสิตทั้งหลายอะไอ้เหี้ยใคร
เฮ้ย ออฟ
นั่น
แม่งตรงข้ามกับเราก็มีปัญหากูหมดไอ้แม่เย็ด
นั่น
ไม่อย่างที่บอกว่าก็อย่างที่บอกว่าชี้แจงให้ได้หมดนะครับสงสัยอะไรอยากถามที่อะไรเอาขอแบบ
เอาจังหวะหัวเห็ด
กลั่นกรองมาแล้วค่อยถามนะไม่เอาแบบคำถามแบบไอ้เหี้ยแบบเช่นแบบ
พี่ดำก็
เฮ้ยถ้าอย่างนี้เรื่องเงินคืนแล้วพี่ต้องคืนการใช้ให้เขาเปล่าอย่างเงี้ยมึงเอาตัดทิ้งไปเลยมั
พี่ดำก็
อยู่แม่งโซพลาวอ่ะหัวเห็ดอยู่แม่งโซ
นไร้สาระสัสๆ มัน
พูดเล่น
พลาว
ผม
พูดเล่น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 
ไม่รู้จะตอบกับไอ้คำถามปัญญาอ่อนนี้ยังไงเลยเช่นแบบว่า
ขอโทษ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 ครับไม่ได้ตั้งใจนะ
คือเขาคืนเงินพี่แล้วพี่ต้องคืนกาชาเขาเปล่าเงี้ยมึงตัดทิ้งเลยไร้สาระสัสๆมันฟังแล้วมันไร้สาระสัสๆ
เว้ยเล่นเป็น Resident Evil ดีกว่ากู
ทำไมต้องยอมเจรจาหมายถึงใครผมเหรอผมทำไมถึงต้องยอมเจรจาเหรอหมายถึงผมใช่ไหมหรือหมายถึงใครครับ
นายกหรือเปล่า
ไม่ใช่คนละอันหรือเปล่า
เอาเหรอ
พี่แฟกว่าไงครับพี่สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับพี่
ทำไมถึงต้องยอมเจรจาคือเจรจาคือใครล่ะหมายถึงใครฝั่งผมเหรอทำไมฝั่งผมถึงยอมเจรจาเหรอ
เออ
ไม่ผมไม่ได้ยอมเจรจา แต่แค่ว่าผมพยายามจะ ลองเลือกวิธีที่มันซอฟต์สุดก่อนคือ เสนอทางเลือกให้ ว่าจะรับฟังคนที่เขามีปัญหาไหมหรือ จะให้มันพังกันไปข้างแบบนี้เพราะว่าหลายๆคนเขาโดนแบบเดียวกันครับแล้วซึ่งจากที่คุยกับทุกๆคนเลยคือ ทุกๆคนเขาโดนเรื่องแบบเดียวกันอะวิธีการแบบเดียวกันเรื่องแบบเดียวกันทำแบบเดียวกันวิธีการคุยก็แบบเดียวกันอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ประมาณนี้ครับประมาณนี้เลยคุยกันแล้วคุยกันหมดแล้วทุกคนว่าโอเค ทุกคน happy แบบเดียวกันคือถ้าเกิดโอเคเขาเรียกเงินคืนในส่วนที่น้องๆเขาเสียไปได้ก็จบ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเรียกเงินในส่วนของน้องๆคืนไม่ได้ เขาก็คงจะต้องออกมาพูด เพราะว่าเขาก็พูดตรงๆว่าเขาเคยออกมาพูดแล้วนิดนึง น้องๆเขาโดนด่าเละเทะเลย พวกเขาบอกว่าพวกติ่งๆที่แบบว่า นับถืออย่างเงี้ยออกมาด่าพวกเขาเละเทะเลยเล่นถล่มเขาจนแบบเขาแบบว่าไม่มีแบบว่ากระจิตกระใจ stream เลยอ่ะมันโดนหนักมาก เขาบอกจนพอเราออกมาพูดกลายว่าโอเคพอเราออกมาพูดปุ๊บอ้าวเหี้ยกระแสมันความเป็นจริงมันกระจ่างมากยิ่งขึ้นเขาก็เลยกล้าที่จะออกมาพูด นะครับประมาณนั้น ประมาณนั้นประมาณนั้น
นี่ดีกว่านี่ดีกว่า ดีกว่า
ยังไงเพื่อน
แป๊บหนึ่งโหลดอยู่
ว่าไปเล่นเกม
เล่นเกมไอ้สัตว์
ไม่ได้เล่นเกมนี่อันนี้เอ้า แกก็ลองดูดิเอ้า
อะไร
อยู่ด้วยกันไหมแล้วก็เปิดปุ๊บแบบเราเขียนสัญญา
ไอ้กอฟ ไอ้เฮียนี่ก็เนาะ
เอ้า
พ่อมึงตายนี่
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เฮียนี่ก็นะ
กูเลือก TikTok เจอมา
เอ็ดแม่ พอแล้วกูเพิ่งคุยกับเขาเมื่อคืนว่าเฮียเขาคืนเงินก็จบกันไปคืนให้น้องๆก็จบกันไปพอแบบพ่อมึงตาย
ไม่ถ้าพูดแบบตรงๆแบบว่าแบบตรงๆนะนี่ไม่แกล้งนี่ไม่ปั่น คือสิ่งที่เราพูดไปสิ่งที่กูพูดไปพวกเราพูดไปอ่ะซึ่งถามว่าเรา
อืม
รู้สึกแย่จริงไหมมันก็รู้สึกแย่จริงแล้วก่อนหน้านี้ความเคารพที่เรามีกับพี่เขาใช้คำว่าพี่นะพี่เอสอ่ะเราก็มีจริง
อ่า อืม อืม อืม
ซึ่ง นั่นแหละอย่างที่บอกว่าคือที่เราเข้าไปเล่นอ่ะเพราะว่าเรารับได้ไงว่าแบบมันเป็นในพื้นที่ของเขาไง
ใช่เหรอ ไม่รู้อะ
อืม
เขาเสกโอเคแต่นี่คือแบบ พอเราไปเล่นอ่ะมันไม่ใช่มันกลายเป็นคู่อริด้วยเหมือนเราโดนลุมทั้งที่แบบว่า
เออ
เขายืมเราไปเป็นมิตร
อืม
เข้าใจปะ
อืม
พอไปเล่นก้าวขาลงไปวันแรกก็นั่นแหละศึกคนชนเทพแต่เราก็ยังเล่น
อ่า
แต่ก็ไม่เป็นไรแต่พอมันเริ่มเยอะเริ่มหนักเริ่มหนักเริ่มหนัก ก็พอชนะเทพได้เสร็จปุ๊บแม่งมีบริวารเทพอีกก็เลยยอมดีกว่า
เขาได้อธิบายเรื่องพศไหมครับเพราะว่า
แค่นั้น
เขาโดนแบนเพราะเรื่อง stream snipe ไม่ได้โดนไล่ให้ออก อันนี้เขาไม่ได้อธิบายครับเขาแค่อธิบายส่วนของผมอ่ะอันนี้ที่ผมคุยเมื่อวานนะเขาก็อธิบายในแค่ส่วนของผมเท่านั้น ว่าว่าทำไปเพราะอะไรทำไมถึงทำเท่านั้นเอง ไอ้ส่วนของผมเขาอธิบายแค่เท่านี้ครับเขาไม่ได้อธิบายเรื่องอื่นเลยนะครับแค่เรื่องของผมโดยตรงเลยว่าทำไมถึงทำเพราะอะไร แล้วก็อยากขอโทษว่าแบบเขาเจตนาเขาผิดไปหน่อยแค่นั้นเอง นะครับ ตอนนี้พ่อลูกอ่ะมีต่อไหมครับไม่มีครับ ครับอันนี้ชัดเจนเลย
มีเดี๋ยวกูเอาโจ๊กหมูไปเป็นลูกมึง
อ๋อให้กูไปเป็นพ่อโจ๊กหมู
เอาพ่อบุญธรรมพอ
พ่อบุญธรรม
ตอนนะ
ใช่ใช่
ตอนนะ
ลูกพ่อมึงอะด่าแต่พ่อเลี้ยงกระจายเลยลูก
เอ้า
ตอนลูกกับตอนนะ
พ่อมึงสิ
เด็กยุคใหม่ก็อย่างนี้แหละ
เออไอ้เหี้ยมึงไม่อบรมสั่งสอนมันตั้งแต่เด็กเล็กไงไอ้เหี้ยโตมามันก็ตามสังคมมันจะเป็นคุยอะไรวะ
ตั้งแต่มันโตมึงไม่ให้มันทำอะไรเลยมันให้มันจับจ่ายอาวุธไง
อันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูก
เออ
ไม่ต้อง
เออ
ไอ้เหี้ย
ก้าวร้าว
อันนี้ก็ถูก
มึงเลี้ยงเด็กตามใจอ่ะมึงก็ต้องอย่างนี้แหละน้อง
อันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูก มันก็ถูกมันก็ถูกเลี้ยงมันตามใจ
เออ
สังคมมันพาไปมันดูสังคมอีกสังคมของโจ๊กหมูดิ
ไปหน่อย
เอออะ
มันก็ไม่ใช่อย่างนี้ถูกปะ
ใช่เพราะว่าสังคมโจ๊กหมูมันมีแต่สังคมเพื่อนมันมีอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่กับเพื่อนมัน
อันนี้พูดเรื่องอะไรอันนี้ไม่อันนี้พูดเรื่องอะไร โอเคกูไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วเดี๋ยวมา
พี่คุยกับอาติยังคุยกับอาติหรือยังเหรอของอาติอะผมบอกไปแล้วครับว่าผมเคยคุยกับอาติไปแล้วตอนที่เรื่องที่อาติจะแวะมาทำ story งานแต่งงานตอนที่อาติจะเข้ามาเรื่องตอนที่ชวนอาติมาที่แบบเอ้ยมางานแต่งสิงานแต่งเล็มๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ เรื่องมัน
ไปแล้ว
อาติอะมาบอกเรื่องแบบว่าเอ้ยจริงๆแล้วว่าพ่อลืออ่ะคือลุงแม็กนะอะไรอย่างงี้
แล้วไปไหนบอกไปจะไปอาบน้ำ
แค่ลูกตาแม็ก
พ่อมึงไอ้ลูกตาแม็กพ่อมึงไอ้เด็กเหี้ย เอ้ยสัตว์
ไอ้เกียร์นี่หว่า
<laughs>
โอเคแล้วก็เรื่องอาติผมคุยกับอาติไปแล้วผมบอกผมแยกแยะได้เพราะผมว่าอาติไม่รู้ นะคิดว่า
คิดว่าไม่รู้แต่ก็ไม่แน่
ไม่รู้ผมแค่คำว่าคิดว่าไม่รู้แล้วกันนะครับผมว่าไปถามอาติเองดีกว่าถามเจ้าตัวเองดีกว่าครับผมแค่คิดว่าเขาไม่รู้นะคิดว่าเขาไม่รู้ คิดว่าเขาไม่รู้ครับเพราะว่า
ไม่เอาประโยคนี้เอาประโยคนี้ประโยคนี้เอาประโยคนี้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 
เอาไอ้เหี้ยยังอยู่เหรอเนี่ย เฮ้ยเอา อะไรอีกอะ
ไม่คือประโยคนี้บอกเฮ้ยอย่างนี้อัวไม่เอานะหรือทำอย่างเงี้ยอัวไม่โอเคนะ
กอบ
อ๋อโอเคก็ไม่ก็ได้ไม่ก็ได้
เออ ไปอาบน้ำไป
เอาทุกเม็ดไอ้เหี้ย
อ่ะก็เผื่อพูดไม่หมดไงก็จะได้ไอ้นี่ให้
มันไม่ต้องไอ้ส่วงเขาให้เขาไปพูดเองไอ้เหี้ยนี่ก็เนาะ
โอเคโอเค
เออไปถามเจ้าตัวเองดีกว่าถามเจ้าตัวเองดีกว่าเพราะว่าผมแค่คิดว่าเขาไม่รู้เพราะว่าอย่างพี่บอยก็ไม่รู้ผมก็รู้แต่ว่าผมก็ไม่คิดว่าเขาจะทำกับใส่ผมขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยผมบอกผมไม่รู้
จะตาย
อย่างพวกเต๋าซีจีนนยูไดเขาก็ไม่รู้กันทั้งนั้นอะแล้วเขาก็เติมกันเป็นล้านหมดทุกคนไม่รู้ครับทุกคนไม่รู้ผมอยากว่าไว้ไปถาม
แต่
เขาต้อง
เองดีกว่า
เจอลูกตาแม็ก
เรียกว่า ต้องเรียกว่าเขาไม่รู้แต่แรก
เอ้ยกอบเออ แต่ลูกตาแม็กพ่อมึงแม่นี่ ที่จะไปอาบก็ไม่อาบเนาะ
พ่อเลิฟพ่อเลิฟ
เรื่องพี่เปาชัดเจนอยู่แล้วครับพี่เปาไม่รู้ อันนี้ผมเคยคุยกับพี่เปาไปตั้งนานมากแล้วพี่เปาไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้
วันนี้เล่นเกมเป็ดไหมครับ
เออแต่
พี่เปาเพิ่งเข้า
อย่าไปเขาไปกดดันพี่เปาว่าต้องให้เลือกฝั่งนะเว้ยมันไม่เกี่ยวนะเว้ย
เออจริงเอออันนี้สำคัญนะครับผมว่ามันผมว่าคนดูเกินไปหน่อยอันนี้สำหรับผมนะผมว่าเกินไปนิดนึงเพราะว่า
ไม่เกี่ยว
บางคนไปกดดันพี่เปาแบบเอ้ยพี่ทำไมพี่ไม่ออกไปตรงนี้วะไปเอ้ยพี่เขาเสกนะพี่อยู่ทำไมไปกดดันเขาผมว่าอันนี้ไม่ใช่ครับผมว่าไม่ใช่แล้ว ผมว่าอันนี้แม่งไม่ใช่แบบไม่ใช่เลยผมว่าเกินไปนิดนึงเกินไปนิดนึงครับเกินไปนิดนึง
พี่เปาเข้าหลังนู้นนี่ตอนนั้นพี่เปายังอยู่กับพี่ป๊อตอยู่เลย
วันนี้เล่นเกมเป็ดไหมครับพี่
เอ้ยพ่อมึงตายเลยเนี่ยเป็ดพ่อมึงดิเป็ด
ตอนที่มี 33อ่ะ
อ้วนเขาที่ยืนอยู่
พี่แบงค์อย่าก้าวร้าวดิเออ
ไม่ก็เลยบอกว่าอันนี้เกินไปจริงอันนี้คนดูเกินไปเกินไปจริงๆครับผมว่ามันก้าวก่ายเกินไปหน่อย นะครับสุดท้ายแล้วเป็นสิ่งที่พี่เขาตัดสินใจที่เขาเลือกอะไรอย่างเงี้ยผมว่าควรจะเคารพการตัดสินใจพี่เขาหน่อยนะไม่ใช่แบบเขาไม่ได้เลือกตรงใจมึงแล้วมึงก็ไปบังคับเขาไปด่าเขาไปบีบเขาอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเกินไปนิดนึง
Resident Evil 4 ไหม
นะครับเข้าใจว่าบางทีอาจจะเจตนาอาจจะเป็นห่วงบ้างแหละแต่ว่ามันเกินไปนิดนึง
เล่นไหมเล่นไหม
ไม่เล่น ไม่เล่นได้คนเดียว
ใช่เกมมันเล่นคนเดียว
แล้วจะชวนไปเล่นหาพ่อมึงเหรอไปนั่งดูมึงเล่นไง
อ้าวก็เผื่อแบบสนุกดีมันได้เป็นกงเป็นไกด์แนะนำได้ไง
เรื่องจอกอมันเขาไม่ได้คุยอะไรกับผมอะแล้วผมก็ไม่อยากจะคุยอะไรแล้วด้วยอะมัน
จอกอก็พูดไปดิก็แจ็คกี้ก็พูดไปสิจะย่อทำเฮียอะไรล่ะโอ้
ไม่ก็คนดูเขาย่อมาก็คนดูย่อมาก็คนดูย่อมา
ไอ้เฮีย
อ่ะก็เลยเอาเป็นว่าเรื่องแจ็คกี้อะผมไม่มีอะไรจะคุยแล้วก็ไม่รู้จะคุยอะไรด้วยเพราะว่าเมื่อวานถ้าเขาจะคุยเขาคงเข้ามาพร้อมกันแล้วแหละแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เข้ามาก็ไม่คุยก็ไม่คุยผมก็ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว
เฮียแม่งคนผิดก็ไม่ใช่จะมานั่ง save ชื่อกลัวโดนฟ้องเฮียอะไร
ไม่กลัวโดนฟ้องไม่ได้กลัวโดนฟ้องแต่กลัวเขาโดนด่าเพิ่ม
อ๋อ แต่เชิญลูกตาแม็ก
กอฟพ่อมึงตายเปล่าวะ ถามจริงวะ
คนดูก็ถามเลยคนดูอยากรู้อะไรก็ถามได้ถามพี่แบงค์
อยากรู้เลยถามครับอยากรู้เลยถามครับอยากรู้เลยถามอยากรู้เลยถามแต่ที่บอกขอเป็นคำถามที่ถูกกลั่นกรองมาแล้วนะไม่ใช่แบบถามแบบคำถามแบบ
มัน
เอาขอกลั่นกรองมาแล้วนิดนึงแบบเอาแบบอยากรู้จริงๆอ่ะไม่ใช่แบบมึงต้องการจะมาปั่นเฮียอะไรพวกนี้เอาแบบ ขอแบบสาระ
ไปถามพี่แบงค์น่ะ
ขอสาระครับ
มันรู้ทุกเรื่องแต่แค่มันพูดหรือไม่พูดแค่นั้นเอง
ขอสาระขอสาระขอสาระ